หลอดเป็นเท่าที่มนุษย์รู้ปลอดคือสิ่งที่มีพิษที่สุดในโลก
ใช่ค่ะ
แต่สาเหตุที่มีพิษที่สุดในโลกเพราะว่าปลอดดูดพิษ
ที่นี่พูดถึงอากง
ค่ะ
ก็คือเซียนสู
เซียนสูค่ะ
เซียนสูท่านผู้ชมก็อาจจะได้รับทราบนะฮะโทมยันตีเคยเอาเซียนสู
อืม
ไปใส่เป็นตัวละครตัวหนึ่งในนวนิยายเรื่องหนึ่งของเธอ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ในเรื่องไหนนะเรื่องอะไรนะ
อ๋อจำไม่ได้ว่าไปอีทใส่ไหนแต่ว่าอ๋อรู้ว่าเล่มสุดท้ายที่เขียนก่อนเสียชีวิตคือเรื่องของเซียนสูค่ะ เป็นเล่มสุดท้ายยังไม่ออก
อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
ค่ะป้าอีทเขียนเป็นเล่มสุดท้าย
อ๋อยังไม่ออกวาง
ยังไม่ออกค่ะ อันที่คุณวิทยวัฒน์บอกออกมาเมื่อ20กว่าปีที่แล้วแต่อันเนี้ยค่ะเขาจะเขียนประวัติเซียนสู ค่ะแต่ว่าเขาเขียนพอจบเขาก็เสียชีวิต
อ๋อ อืม
อืม
ใช่ใช่ใช่หลังๆนี้คุณธมยันตีซึ่งก็เคยมานั่งอยู่ตรงนี้กับเราเหมือนกันก็ไปเขียนในเรื่อง ลี้ลับ
ใช่ค่ะ
มากขึ้น
ใช่
โอเคมีเรื่องที่พูดถึงปรอทด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
ปรอทที่เห็นบอกอากงใช้แล้วทำให้
ให้เหาะ
ลอยขึ้น
ใช่
ลอย
คือต้องบอกอย่างนี้ค่ะปลอดเป็นเท่าที่มนุษย์รู้ปลอดคือสิ่งที่มีพิษที่สุดในโลก
ใช่ค่ะ
แต่สาเหตุที่มีพิษที่สุดในโลกเพราะว่าปลอดดูดพิษ ในสมัย50ปีที่แล้วอะค่ะเวลาอากงทำปลอดอะค่ะแล้วมีคนป่วย คนก็จะเอาเงิน20,000 20,000 50ปีที่แล้วเยอะมาก
เยอะ
เขาก็จะมาวางไว้ที่บ้านแล้วเขาก็จะเอาปลอดไปแล้วกงก็บอกว่าเอาปลอดมาคืนเดี๋ยวคืนเงินให้ คือทุกคนเอาปลอดไปหมดเลย
ปรอทคือเรากำลังพูดถึงปรอทที่เป็นของเหลวใช่ไหมฮะ
ปลอดวัดไข้อะค่ะ
ปรอทวัดไข้คือของเหลวใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นสสารที่เป็นของเหลว
ใช่
แล้วก็จะใช้ ไวต่ออุณหภูมิ
อันเนี้ยมันโดนล้างให้สะอาดแล้วค่ะมันเลยเริ่มแข็งมันแข็งพอมันสะอาดเอานิ้วจับได้ค่ะไม่มีอันตราย
ปรอทที่เอามาบดแล้วมันแข็งตัว
ใช่ค่ะ
เหรอครับโอ
พี่อ้อนเลี้ยงเขายังไงคะ
อ๋อเลี้ยงเขาค่ะอ๋อเลี้ยงเขา ก็บทเขาอะค่ะเลี้ยงเขาให้เขาสะอาดที่สุดแล้วเขาจะได้ทำงานได้
อ่าพี่อ๋อค่ะเลี้ยงเนี่ยในความหมายเวลาเราพูดว่าเลี้ยงเนี่ยแสดงว่าเขาจะมีการเจริญเติบโตเหรอคะ
ใช่ค่ะก็อ๋อมีวิดีโอจริงๆเดี๋ยวอ๋อให้ก็ได้ค่ะมันเป็นวิดีโอตั้งแต่เขาเป็นลิควิดก็คือเป็นน้ำนะคะ
ฮะ
แล้วก็จะเริ่มค่อยๆค่อยๆแข็งขึ้น ใช้เวลา3ปีค่อยๆแข็งขึ้นปลอดเนี่ยถ้าดูดพิษจนจบเนี่ย เขาจะเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วเราก็ต้องเอาไปทำกรรมวิธีเพื่อที่จะล้างพิษออกเมื่อเขาสมบูรณ์นะคะหมายถึงว่าในกรณีที่เขาใช้งานได้ละคือใช้งานได้ก็จะแข็งอย่างเงี้ยค่ะเวลาเลี้ยงปลอดอะค่ะคุณต้องทำให้สำเร็จไม่งั้นคุณจะโดนพิษของมันอันนี้อ๋อเลี้ยงมา3ปีคุณถึงได้เขาถึงได้มีสิทธิ์ดูดพิษคุณแต่ถ้าตอนที่เป็นลิควิดอะค่ะเขาจะมีพิษปลอด
อืม
ทำช่วง3 เดือนแรกอะค่ะไปตรวจเนี่ยสารประหลอดในร่างเต็มเลย
อืม
ใช่ค่ะแต่อ๋อทำสำเร็จแล้วดังนั้นพออ๋อใส่ประหลอดไว้อะค่ะมันจะดูดพิษไปหมดดังนั้นอ๋อก็จะไม่มีสารประหลอดอยู่ในร่าง
เราเดี๋ยวเรากำลังพูดถึงอะไรเรากำลังพูดถึงสสารที่เป็นสารเคมีที่เป็นวิทยาศาสตร์
นั่นคือ
ใช่ค่ะ
แต่เหมือนว่าเรากำลังพูดถึง
นั่น สิ่งมีชีวิต
ไม่ใช่เรากำลังพูดถึงของขลัง
อืม
ส่วนใหญ่ถ้าใคร
ที่เป็นไสยศาสตร์
อ่านประวัติเซียนสู เซียนสูจะเก่งอยู่สองอย่างนะคะคือพยัญกับประหลอด
อืม
แล้วก็เซียนสูเนี่ย
อ๋อ
อากงเนี่ยเป็นหมอของหมออีกทีนะคะกงไม่ได้เป็นหมอนะคะเป็นอาจารย์หมอค่ะ
เป็นหมอยา อ๋อ
อืม
ใช่ค่ะ
เออ